วันนี้เป็นวันที่ 5 ที่เราตั้งใจที่จะลดน้ำหนัก และเดี๋ยววันนี้ต้องหยุดงานพอดี เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันที่ฟิตเนสค่ะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ถึงจะต้องสมัครฟิตเนสไว้ด้วย
ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไป เราต้องบอกน้ำหนักก่อนว่าตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
อืม
ให้เอามาฝ่ายที่สุดก่อนใครบอกคนแรก
ผมมีก่อนจริงเหรอ
ใครชนะบอกคนแรก
เดี๋ยวก่อน บ่ายยิง
โอเคค่ะชนะนะคะ ค่ะต้องตอนนี้น้ำหนัก56ค่ะ
ส่วนของผมตอนนี้น้ำหนัก86ครับ
ประมาณสิงหา เราจะลดความอ้วนต้องตั้งใจที่จะหนักอยู่ที่44ค่ะ
ผมก็ ไม่รู้เลยครับเอาให้ผอมที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วกัน
ไม่เราต้องมีเป้าหมายสิทมิต
<laughs> เป้าหมายเหรอตอนนี้ฉันประมาณผู้ชายก็ ประมาณเท่าไหร่อะ65ได้ไหมอะ
เราหายไปกี่โลของฉันหายไป 12โล
65 ฉันก็จะหายไปประมาณ10 15
15โลเลยเหรอ
อืม
ภายในเวลา5 เดือนอะนะ
น่าจะได้นะ
เฉลี่ยเดือนละ3 โลอะนะ
น่าจะได้
วันนี้กินอะไรมา
เมื่อกี้เหรอครับ เพิ่งไปกินปิ้งย่างมา
<laughs> โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ดูดิดูคนคึก เดินไปนู่นแล้ว
ระวังรถ
คนคึก
อะไร
คนคึก ดูนะคะพร้อมทุกอย่างพร้อมหุ่นดี เราจะมาหุ่นดีกันนะคะ ทำเร็ว ทำอีกเร็ว
อะไร
ทำอีกเร็ว
พอแล้ว
นี่คือสภาพหลังจากที่ออกกำลังกายวันแรกนะคะ เป็นยังไงบ้างทวิต
อะไรนะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
ต้องพาไปขี่จักรยาน ไปปั่นจักรยานทั้งที่ผมบอกแล้วผมก็
อะไร RPM
ไม่อยากปั่นฮะ
เรื่อง มันคือคลาสไบค์เนาะปั่นจักรยาน
อืม
เราเป็นสายเข้าคลาสไง ก็อาจจะเป็นสายแบบ
จบแล้วก็คือว่าพรุ่งนี้ก็คือไปแบบทัวร์เดอฟันได้เลยอะทัวร์เดอฟองอะ
เฟดฟองคืออะไร
ปั่นจักรยานอะ
เวอร์มาก
อืม
แล้วก็ เหนื่อยไหมสภาพวันนี้ไหวไหม
ก็
ดูหน้าดูสภาพเราสิดูสภาพ ใช่เป็นอย่างที่เห็นนะทุกคน ค่ะแต่เราก็จะสู้เนาะเราก็แบบไม่ได้หนักเกินไปขนาดที่ทำไม่ได้
เหนื่อยแต่ก็ ยังไม่รวมว่าต้องคุมอาหารนะยังไม่นับว่าต้องคุมอาหาร
เรายังทางยังอีกไกลแล้วเรายังไหวอยู่
แต่วันนี้เหนื่อยเพราะว่า น่าจะเพราะว่าต้องไม่ยอมให้กินแป้งเลย ยังมีความเชื่อผิดๆอยู่แป้งต้องให้พลังงานแต่ต้องไม่ยอมกินแป้งเลย โอเค
พยายามลดแป้งลดน้ำตาล
อืม
ทุกอย่างเราพยายามลดนะ ค่ะ ยังไหวเนาะทางอีกไกลเลยยังไหวสู้
เพิ่งวันแรก
ไกลไกลบาย
Down ขึ้น ลง ขึ้น ลง